วันนี้มาเป็นครูสอนอีก
ตอนนี้คุณแม่เกณฑ์
ใช่ค่ะ
สมาชิกมาหมดเลยใช่ไหม
มีตาม
อ่า
เพื่อให้รู้วิธีการเนาะ
ชุดนี้จะอยู่ในสวน
นักเรียนมีเยอะ
อ่า
ค่ะชุดนี้จะอยู่ในสวน
เพราะว่าด้วยความที่ต้นทุเรียนมันเยอะไง
แล้วก็อีกชุดหนึ่งจะไปรับซื้อผล
ใช่ใช่
มันต้อง
ไม้
คนงานต้องเก่งด้วย
ครับ
ใช่
ก็เดี๋ยวให้น้องๆเข้ามาเรียนรู้เนาะ
มันสวยไงทำ
จะ
ต่อไปเขาก็ทำกันเองได้
อยากทำให้
ทำได้
ครับเดี๋ยวพี่บรรจงหว่านให้น้องๆดูนะ
เนี่ยอันนี้ทำไปแต่ ครับ ตอนนี้บรรจงลงสวนแปลงใหม่แล้วครับ
ก็คือ ระยะหว่านยิปซัมกับปุ๋ยมันจะต่างกันนิดนึงก็ได้ให้หว่านให้ดูอ่ะ
ครับ
อันนี้ก็คือวันนี้นะคะ ต้องบอกก่อนว่า เป็นครั้งแรกที่บรรจงก็เลยต้องบรรจงทำให้เราดูด้ว
อ่า
ทำให้ทุกขั้นตอนให้ละเอียดก่อน
ยอ่า
อ่าอ่า
จะได้จะได้เป็นการบอกคุณแม่ไปด้วยว่า
เดี๋ยว น้องๆไม่เข้าใจไงแม่ก็ไม่เข้าใจ
ใช่ต้องทำยังไงเนาะอ่ะโอเค
อ่า อ่าโอเค
นอกจากซื้อปุ๋ยแล้วปุ๋ยซื้อปุ๋ยของเราไปแล้ว
ซื้อปุ๋ยได้คนด้วยโอ้โห
เออ
ดีจริงๆ
ได้คนดูแลสวนด้วยโอ้
ได้คนดูแลสวน
ใช่อ่ะไปค่ะ
โห
อ่ะ
ดีขนาดไหนอ่ะ
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้โปรแคปครับโปรแคป
อันนี้คือ โปรแคปอ่า
โปรแคปเป็นยิปซัมธาตุอาหารรองนะครับ
คือนุ่มเลยนุ่มๆเลย
จ้ะ อืม
นุ่มกว่าคนที่บ้านอีก
ใช่ว่าสาวว่านุ่มมันนี่ยังนุ่มกว่าสาวอีกอะโอ้คิดดูมันขนาดไหน
เอาละ จะกลับบ้านได้ไหม
คราวนี้แหละ คราวนี้แหละ
อันนี้หวานยังไงคะพี่บรรจง
นะ
นี่ก็ระยะปลายใบ
บานคือปลายตรงพุ่มก็ได้ใบเขาไม่รู้ก็ปลายใบใบอีกปลายตรงพุ่มเลย
อ๋อ
ปลายทรงพุ่มนะครับไม่ใช่ไม่ใช่หว่านไปโดนปลายใบไม่ใช่นะ
นะ
ทรงพุ่มนะคะ
แปลงก่อนหว่านโดนปลายใบไง
อ่า
อ๋อ
อ่านี่นี่ปลายทรงพุ่มระยะปลายทรงพุ่มนะครับ เข้าไปถึงโคนได้อ่า โอ้โหยิ่งหว่านยิ่งหล่อคนเนี้ย
หวานออกตลอดละคนเนี้ย
อันนี้ก็คือใช้มือเปล่าได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัว
เออ
หวานไปหวานมาตกเขาพอดี
เออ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 
ต้องดูด้วยมันมีเขามาตกไปพอดีเดี้ยงเลย
หวานไปว่าไอ้คนหวานเราหายไปไหนเนี่ย
หายไปไหนยุ่งเลย
คนงานเอ่อคนงานคนใหม่กลัวตกเขา
ใช่ไหมคะ ต้องให้ระวัง
หน้านี้ก็คือฝนเนี่ยหญ้ามาอยู่แล้วไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเราขึ้นน้ำมันก็ละลายลงไปหมด
อันนี้เหลือโคนละหนึ่งกิโล
ใช่ค่ะ ที่เราชั่งเมื่อสักครู่
สามกิโลอันนี้สามกิโลฮะ
สามอันนี้สาม
อ๋อสามอ๋อตัว
อันนี้สามกิโล
นี่สามกิโลครับ
นี้สามโล
อันนี้คือหนึ่งกิโล
ถ้าเป็นโปรแคปสามกิโล
สามกิโลค่ะ
เพราะว่าตัวนี้แคลเซียมจะสูงคุณแม่
ค่ะ
รีบขยายเบ่งต้นเลย
ค่ะ
มันจะได้ โตเร็วไงจะได้
ถ้าแคลเซียมน้อยเหมือนเด็กไม่ไม่ได้กินนมเกิดมาแล้วก็แกรนเลย
จะได้เลี้ยงลูกได้ไงมันงั้นมันน้อยกิ่งไม่โตมันเลี้ยงลูกไม่ได้ต้องให้กิ่งมันโต
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
อันนี้
ทีนี้ก็เป็นปุ๋ยเนาะ
ครับ
โปรแคปนะครับสามกิโลนะครับอ่ะ
ต่อไป
อันนี้หนึ่ง
ต่อไป
ก็เป็นปุ๋ย
กิโลนะครับดูปุ๋ยเขาดีมากฮะแป๊บเดียวดำมือเลยฮะ ละลายเร็ว
ตอนนี้มือขาวแล้ว อ่าหว่านปุ๋ยยังไงพี่
หวานร้อนๆหน่อยนะ
รอๆเอาหล่อๆเต็มที่เลย
ร้อนๆ
ละละละ
โอ้โหหล่อมากเลย
หล่อมากเลย หล่อมากเลย
สังเกตไหมว่าเราจะไม่หว่านไปชนโคนเห็นไหม
ค่ะ
เราก็จะหว่านเนี้ยปลายเข้าไปตรงกลางๆทรงพุ่ม
ค่ะ
ทำอะไรก็หล่อหมดคนนี้
อืมคุณทำอะไรกันหล่อหมดแหละ
จะได้กลับบ้านไหมวันนี้
ถึงว่า กลับบ้านไม่ได้วันนี้ <laughs> กลัวกลับบ้านไม่ได้วันนี้แหละ
<laughs>
ไม่เป็นไรเคลียร์ได้
เคลียร์ได้นะ
เคลียร์แล้วเคลียร์ได้
<laughs>
แล้วแม่เคลียร์ได้ แกงยอกันไป
เออ
นี่สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้เลยผมอะ
แล้วหญิงกับแม่ก็ชอบสนุก
อืมเนี่ย
ชอบ
ปุ๋ยปุ๋ยเราเป็นปุ๋ยอารมณ์ดี
ค่ะอารมณ์
อารมณ์ดีคนหวานก็อารมณ์ดีคน
ต้นไม้ก็จะอารมณ์ดีแล้ว
อารมณ์ดี
ใช่
ก็ให้ลูกดก
คนหวานห้ามหน้าบึ้งนะไม่งั้นทุเรียนตายนะจะบอกให้
ห้ามนะเบื้อง ห้ามทะเลาะกันนะอย่าไม่ทะเลาะกัน
เออไปทำหน้าเครียดใส่ทุเรียนเนี่ยทุเรียนมันจะตายเอานะ
เออ หวานไป
เอาเลยไหม
ต้อง
ยิ้มไปรอบไปทุเรียนสวยทุเรียนงาม
ต้องยิ้มอย่างเดียวแบบบ้าไปเลยอย่างเงี้ยยิ่งดีทุเรียนชอบ
เนี่ย เรียบร้อยครับเยี่ยม
เอาเสร็จแล้วเหรอ
อันนี้ก็คือ
เรียบร้อย
อันนี้ก็คือเสร็จแล้วหนึ่งต้น
แค่หนึ่งต้น
อ่าหนึ่งต้นวิธีแค่นี้เอง
อ่า เดี๋ยวต่อไปเราจะให้น้องมาทดลอง
ค่ะ
ใช่
ใครทำได้เหมือนพี่บรรจง
ค่ะ
รับรางวัลไปเลย
หนึ่งร้อยบาทแม่จ่าย
แม่จ่าย
อ่า อ่ะ
อ่ะ
ต้น
เดี๋ยวต้นต่อไปให้น้องโชว์หน่อย
เนี่ยตักเลย
มาคนไหนเลือกมาคนหนึ่งครับ
อันอัน
คนไหนพร้อมครับ
อันอันเมื่อกี้อันนี้นี่เนาะ
เออใช่ใช่เออโอเค
คนไหนพร้อมมาเลยครับ
ต้องจับฉลากไปข้างหลังสองคนเลยอีกคนปุ๋ยคนยิบซ้ำ
เลยแม่โอ้ ใช่คนปุ๋ยเนี่ย
หนูก็หวานเหมือนที่เขาหวานนั่นแหละ
อ่ะแล้วเมื่อกี้
ตรงนี้ลูก
ที่แม่
อ่ะต้นนู้นครับ
ที่เราเอามาลูกอยู่ไหนอ่ะ
ตรงนู้นนะเอาเนี่ยอ่ะหนูนี่
ไอ้ดำๆที่ถือมาเมื่อกี้เนี้ย
กล้องกล้องไป
เอาใส่
ตักไปแล้วแม่
อ๋
แล้วอย่างเงี้ย
ตักไปแล้ว
อ
อ่ะหนูนี่เออไปนู่น
เอากล้องกล้องไปดูน้องเขาหน่อยว่าโอเคไหม
เหมือนที่แม่สอนหนูหวานปุ๋ยนั่นแหละ
เออเหมือนกันลูกหวานปลายตรงอ่ะ
แต่คนนี้ไม่เคยสอน
โอ้โหเก่งมากเลย
ยัง
ยังยังยัง ดูนะดูชายพุ่มให้ดี
ต้องใช้พุ่มลูก นี่นี่นี่ประมาณนี้ลูก
เออออกมาหน่อยออกหน่อยออกหน่อยออกหน่อย
สะบัดสะบัดสะบัดเออ
อ่าสวยงาม
ออกมาหน่อยออกมาหน่อย
สะบัดมือเข้าลูก
ออกมาหน่อยเออออกมาหน่อยเดี๋ยวก่อนปุ๋ยเดี๋ยวก่อนลูกปุ๋ยเดี๋ยวก่อนปุ๋ยเดี๋ยวก่อนปุ๋ยทีหลังเออใจเย็นๆรอนี่รอรอคนรอเสร็จก่อนลูก
ปุ๋ยลังเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอคนนี้ก่อนว่าผ่านไหม
เข้าโคนหน่อยลูกเข้าโคนหน่อย
เข้าเข้าไป
อ่าเอียงตัวเข้าไปทางโคนหน่อยใช
เข้าโคนหน่อยลูก
่ใช่ใช่
เอาเข้าโคนหน่อยลูก
เออเข้าไปข้างในอีกหน่อย
ในโคนหน่อย
อืม
นึง
อ่าโอเค
อ่า
อืม
เริ่มรอละเริ่มรอละ
เริ่มหล่อแล้ว ได้แน่ร้อยหนึ่งวันนี้
หวานให้ทั่วตรงไหนไม่ขาวหวานไหม
หวานขาวๆทั่วๆไปลูก
เออ
นะกะให้พอดีถังนะ
เออ
ให้พอดีพอดีกระป๋องอ่ะให้มันรอบโคนนะลูก
อย่ามองแต่ถังนะมองเขาด้วย
ขาวด้วยหวานไปหวานมานู่นหงายหลังลงไปนู่น
หวานปุ๋ย
เออ
หนูยังไม่เคยหวานเคยหวานไหมลูก อ๋อ ในโคนด้วยลูก
ให้พี่ฟักบาน
อืมให้ไปฟักหวาน
ออกมา
เอา
โคนโคนโคน
ในโคนหน่อยซ่อมซ่อมในโคนหน่อย
อ่า
ในโคนในโคน ป้าป้าอยู่สวนป้าป้าอยู่บนเขา
เนี่ย ฉีดใบใบใหญ่นี่เนี่ยเรียนเนี่ย เพราะใบมัน
ในโคนอีกหน่อยนึงลูก
ขาดขาดสาร
ในไม่เล็ก
ขาวให้ทั่ว
อาหารไง เอาแคลเซียมหน่อย
ก็เดี๋ยวให้กล้องดูว่าเดี๋ยว
เขามาจาก
รอใบชุดใหม่นะ
หวานปุ๋ย
ใช่
จะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเพราะตอนนี้มันค่อนข้างเล็กมากเลย
เนี่ยรอชุดนี้ไง
ใบนิดเดียวนะ
รอชุดใหม่ออกมา
ไม่พ้นฝ่ามือ
ที่ใหม่
เนี่ยใบเดิมไม่พ้นฝ่ามือเลย
ใบมันเล็ก
ใบมันเล็ก ใบค่อนข้างเล็กเลยทั้งใบเก่าใบอะไรเนี่ย และตาข้างก็แตกค่อนข้างจะน้อยแตกนิดเดียว
เออของเขาก็มันมีอาหารแต่มันยังไม่ไม่ครบถ้วนไงมันก็เลยยังไม่อะไร
อืม คือเนี้ยเราก็ปรับปรุงเพื่อให้มันกินอาหารได้มีประสิทธิภาพไง
ใช่ฮะ พี เอช
โอเคโหสวยงาม
แม่คลิปแรกผ่านเลยครับเทสแรกไปได้เลย
ปุ๋ยไปค่ะปุ๋ย
อาหนูหวานเนี่ยเอออันนี้อันนี้ลูกเขยลูกเขยหวานเลย
อ๋อลูกเขยอ่ะ
อ๋อ
<laughs> ลูกเขยหวานเลย
นี่
สะบัดมือเลย
ต้องดูมืออาชีพแล้วนี่
อ่าสะบัดมืออย่างนี้
อ่าอ่า
สะบัดมือเข้าลูก
เออ
ป้าหวานปุ๋ยลูก
<laughs> มีกำลังใจด้วยนะครับ <laughs>
ป้าหวานปุ๋ย มาใหม่ๆขาวจั่วเลย
มาใหม่ๆขาวชั่วเลย
นี่ไปขาวแล้ว แกนแกนแกน
ไม่ใช่
ชายชายใบหนูมาชายชายใบ หลากมันจะอยู่ชายใบ หลากฝอย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มือคนเลยนะ
อันนี้ก็โปรแคลที่เราแบ่งมาเนาะ
ใช่ฮะโปรแคล ที่แบ่งมาขาวโบ๊ะเข้มข้น
ขาวโบ๊ะเลย
ถ้ามีไม้เดี๋ยวพี่เอามือคนก็ได้ลูก
อ่าต้องกวนหน่อยเพราะตัวนี้เข้มข้นมันจะ
มันรั่ว ไหนขอดูหน่อยออกน้ำหน่อย
นอนก้นนิดนึง หมดไหมไม่หมด
ไอ้ตัวเล็กหนูมาเก็บกระป๋องใส่รถไปเลยลูกแล้วก็ยกปุ๋ย
ยิดยิด
ยกปุ๋ยใส่รถไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราพ่นยาก่อนลูกแล้วเดี๋ยวเรา
อันนี้ก็คือต้นละหนึ่งลิตรนะ
ครับหนึ่งลิตร
ผสมน้ำ อ่า
ผมน้ำสิบลิตรมั้งเนี่ยหน่อยเดียว
ประมาณสิบลิตรต้องต้องลากให้ทันต้องเร็วหน่อย
คือ ต้องเร็วหน่อยต้องเร็วหน่อยเดี๋ยวไม่พอ
ต้องเร็วหน่อย นี่ขาวโบ๊ะเลยเห็นไหม น่าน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 
นานนานนาน
ต้นขาวเอาโดนต้นด้วยนะ โดนต้นด้วยโดนต้นได้ด้วย
อย่างก่อนดีนะ
อันนี้ผมต้องเร็วหน่อย
ระวังตกเขานะคะ
คนน้ำไม่มี
อ้าวคนเหวี่ยงหายไปไหนละ
ตรงยังอยู่อยู่
ตกเขานะคะ ถอยไปถอยมาตกไปดู เดี๋ยว โทษแม่ไม่ได้นะเว้ย
อ่าก็ลักษณะก็จะเหมือนหว่านตัวโปรแคปแหละเอาให้โดนต้นแล้วก็ออกมาถึงปลายทรงพุ่ม
อันนี้ต้องเร็วหน่อยไงคือมันน้ำน้อยไง
อันนี้น้ำน้อยนะครับมันเลยค่อนข้างจะเข้มข้นเนี่ยเห็นไหมกล้องดูตัวนี้เดี๋ยวเราขึ้นน้ำก็ละลายลงดินคุณแม่
เออ เจ้มจนเจ้มจน
มีใครอยากขาวเร็วไหม เอาหย่อนไปในถังเลย
ถังจะก่อนดีแม่เอาถังไปถังเรียนไหนไหน น้ำเอาขี่รถไปหรือ
เอามาครึ่งหนึ่งอ่ะเอามาเกือบเกือบเต็มแหละมา
ไปอยู่น้ำ
เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวล่างก่อนลูกอันนี้ไว้เงี้ยเดี๋ยวล่าง เพราะมันจะได้ วันนี้ขอมอมคนเดียว <laughs> เดี๋ยวไม่รอ
อ่าให้พี่บรรจงโชว์อีกต้นหนึ่งนะ เอฟ ซี ไปไหนแล้วมาดูนะต่อไปหวานเองนะ
อืม
สมาชิกเราไปไหนหมดแล้ว
มาเลยมาดู
รอสมาชิกก่อน
อย่างแม่หวานปุ๋ยหวานอะไรตามได้เพราะฝนตกมันก็ลงใช่ไหม
ใช่
เออมาหวานพวกแค่หวานปุ๋ยก่อนแล้วพวกแค่เดี๋ยวผมมาทำให้แม่ไม่ตรงนั้นหรอกแล้วแม่ก็ทำ เออ
หัวเวียง
หัวเวียงใหม่
ค่ะ หัวเวียงต้องต้องต้องให้ซื้อละว่าประมาณไหน
เอาของนี่ก็ดีฝ่าแม่ของนี่ก็ใช้ดีนะผมว่ามัน น้ำเสมอดี มันสี่ร้อยลิตรต่อชั่วโมง สองงดสองหัวประมาณ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปถามแล้วกัน
ของหัวแค่หกบาทเอง ถ้าแม่หาซื้อไม่ได้เดี๋ยวผมหาซื้อมาให้ก็ได้ หัวอย่างวาวถ้ามันไหนมันใกล้มันแรงแล้วก็รีหน่อยให้มันแรงไปเท่าๆกันนั่นเอง พอไหมครับ มันจงจะโชว์นะจะไม่หล่อไม่หล่อนะ มดนะ เพราะตรงนี้เป็นเป็นด่างไงสามารถแหล่แล้วพวกเงาพวกอะไรเงี้ยมันจะแพ้ความด่างไง
ค่ะตั้งโต๊ะเขานะคะ
โอ้ย
สูงนะ
สูงนะสูงนะ จะมองให้ หล่อไหมหล่อไหมเยี่ยมไหมเยี่ยมไหมหล่อไหมหล่อไหม เรียบร้อยครับ
น้องๆเห็นหมดแล้วก็เดี๋ยวเราทำตามนี้ไปก่อน แล้วเดี๋ยวรอคุณแม่ปรับไอ้ตัวท่ออะไรเนี่ย เราค่อยเหวี่ยงทางน้ำกันเนาะ
เอาเอานี่ฝาแม่แม่หวานพวกแคบ หวานปุ๋ยไว้ก่อน
หว่านสองตัวไปก่อน
สองตัวไปก่อน
ใช่สองตัวก่อน
โปรแคปกับปุ๋ยไปก่อน
จ้ะ
ใช่
เสร็จแล้วก็เดี๋ยวให้เด็ก
นะครับ
เดี๋ยวถ้าผมมันยังทำไม่เสร็จแม่ก็รั่วตาม
ทำระบบน้ำ ค่ะ
ถ้าผมเสร็จก่อนก็ไม่ต้องรั่ว
อ่า
ก็สบาย
ได้
อืมอืม
คนงานก็ไม่ต้องมานั่งรั่ว
ค่ะ
ดูหัวน้ำเวียงปุ๊บแล้วก็
เออ
ปล่อยเลยเดี๋ยววันไหนผมมาปล่อยให้แม่วันข้างก่อนแล้วแม่จะทำดู
ขับมอเตอร์ไซค์ดูเลย
ได้ได้
ค่ะ
นี่
อืม
อ่ะ
อันนี้ก็คือ
เสร็จแล้ว
อ่า
เสร็จแล้ว
เสร็จพิธี
ง่าย ง่าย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 ๆเลยค่ะ
ปฐมฤกษ์เรียบร้อยแล้วส่วนคุณแม่
ค่ะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
ที่เหลือห้าร้อยต้น
ที่เหลือให้ต้นเดี๋ยว
ห้าร้อยต้นไหมคะ
ห้าร้อยห้าร้อย
ก็ละเลงเองเลยค่ะ
เดี๋ยว
ค่ะห้าร้อยสามสิบ
คุณแม่แล้วก็มีลูกเขยแล้วก็ทีมงานนะครับ
ค่ะ
จะจัดการ ข้างบนต่อไป
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาติดตามเนาะพี่บรรจง
ใช่ครับ
หรือเราทิ้งเลยดีกว่ามั้งครั้งเดียว
ทิ้งได้ไง
เอาไง
อย่าทิ้ง
ก็
ไม่ได้เดี๋ยวไป
เลย
ใคร
ถึงบ้าน
อย่าทิ้งเลย
ใครจะไปทิ้งแม่เราไหนก็เป็นเพื่อนรักกันจะไปทิ้งกันยังไง
อย่าทิ้งเลย
แม่บอกตามถึงบ้านนะ
อย่าทิ้งเลยเพราะว่าหนูจองครึ่งหนึ่งพี่บรรจงจองครึ่งหนึ่ง
อ๋อ
เนี่ยคุยกันแล้วไงแบ่งก็บอกเดี๋ยวแบ่งให้ครึ่งนึง
เดี๋ยวแปลงเล็กนะ
ใช่
เอา
เราเรา
เออ
เอาเอา
ทิ้งไม่ได้เราทิ้งไม่ได้
ทิ้งได้ไงจะแบ่งให้แล้วเราก็ดีใจเองยกบ้านเลยคู่กันเลย
ทิ้งไม่ได้ทิ้งไม่ได้ อ่าอ่า
เราคุยกันแล้วเราคุยกันแล้ว
คุยกันแล้วคุยแล้ว
เดี๋ยวเรามามาติดตามหลังจากปรับระบบการให้น้ำเสร็จแล้วเราจะมาเก็บภาพไปให้
ใช่
เอฟ ซี ดู
ใช่
ค่ะ
แล้วก็หนึ่งเดือนสองเดือนสภาพต้นสภาพใบออกมาใบออกมาใหม่เป็นยังไง
ใช่ต้องใบใหม่ต้องออกใบใหม่จะรู้ว่าใบมันเล็กใบใหญ่
นะ ก็เดี๋ยวพี่บรรจงก็จะเข้ามาจนคุณแม่เริ่มรำคาญแค่นั้นเอง
ใช่
ไม่ค่ะ
คือมาบ่อยอะ
ชอบ
มาทำไมนักเหนียงเห็นหน้าก็
ชอบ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 อย่างนี้แหละขอให้มีคนดูแลขอให้
เนาะ
ใช่ก็ผมไปคือ
อ๋อ
ค่ะเพราะว่า
ไปลงสวนเขาแล้วก็ต้องไปอาทิตย์ละหนมันก็ครึ่งเดือนละหนไปดูเขาว่าเออ
เพราะเราจากที่เราไม่เคยรู้อะไรเลย
ถ้าเขาไม่เข้าใจก็โทรมาถามเราว่าทำยังไง
เราเริ่มจากศูนย์
อืม
แล้วก็มีอาจารย์มาสอน ฝึกสอนอะไรเงี้ย
ครับ
พ่อแม่เขาก็
เราก็ ค่ะ
ไหลกับผมเนี่ยแต่เขาทำสวนน้อยกว่าผมมันเอง
ค่ะ
ผมเกิดลืนตามาผมก็ทำสวนแล้วไง
อืม
อ๋อ
แม่ผมแม่ลืนตาแม่เขาค้าขายแล้วอ่ะ
นี่เขาเขาเขาเกิดมาก็ถือฉายพ่นยามาเลย
ค่ะ ทำสวน ค่ะ
ใช่
สมัยก่อนก็ทำสวน แต่สวนโบราณ
ค่ะ อ๋
โบราณ
อ่
อ
เมื่อก่อนนะผมทำทุเรียนก็ไม่ใช่ว่าเก๊นะ
า
อืม
ทำไมถึงต้นป่วยผมถึงไปต่อหาวิธีแก้ไขยังไงถึง
อืม
ไม่ป่วย
ค่ะ
ค่ะ
เปิดมาเจอกวินนี่แหละ
ถ้าไม่ป่วยก็ไม่ได้เจอกัน
นะไม่ป่วยผมก็ไม่เคยไม่เจอเขาหรอกเนี่ย
ค่ะ
อืม
คือผมของผมก็ทำมาดีอ่ะร้อยต้นผมในร้านฝ่าหนึ่งร้อยต้นนะ
ค่ะ
อ่ะไม่ใช่ว่าทำละเก้แต่เนี่ยทำไมอยู่ๆแล้วมันปุ๊บ
ป่วย
มันไม่ถึงเดือนอ่ะมันไปเลยอ่ะ
ค่ะ
อ๋อ
อันนี้ถ้า ห้าร้อย กว่าต้นนี่ก็น่าจะเนาะ
ใช่ผมกล้าผมว่าปีสมมติว่าสมมติแม่นะทำหกเจ็ดปีขึ้นไปทำกับผมนะผมว่าร้อยต้นเราไม่ต้องเอามาล้านร้อยต้นล้านต้นล้านของแม่
อืม
อืม
ห้าร้อยต้นก็หาล้านก่อนแล้วก็ทบ
ห้าล้านกว่า
ใช่
ไปเรื่อยทบไปเรื่อย
อ่าไปเรื่อย
ใช่ค่ะใช่
ห้าร้อยต้นอย่างน้อยต้องเป็นสิบปีอย่างน้อยสิบกว่าล้านนู่น
ใช่
อื
อ่า
ม
ใช่
เราทำกันไม่ใช่ว่าทำแล้วน้อยลง
เรามองกันสิบปี
ใช่เราทำระยะยาว
ค่ะ
ก็จะ
พูดเหมือนจะได้ส่วนแบ่งยังไงไม่รู้
เฮ้ยไม่เราไม่พ้นแบ่งเลยเรามาคนเรารักกันก็ต้องดูแลกัน
เราคนละครึ่ง
เจอคนละครึ่งไม่ได้เดี๋ยวเขาว่าอะไรมึงมาเนี่ยไม่เอาผลประโยชน์ยังไงเนี่ยไม่ใช่
อ้าวเดี๋ยวเรามาติดตามเนาะแปลงคุณแม่เรื่อยๆแล้วกันให้ให้
ใช่ ครับ
ค่ะ
พี่บรรจงลงสวนก็ให้พี่กดติดตามพี่บรรจงลงสวนไว้ด้วยนะครับ
ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่ช่อง
เพจอะไรพี่
มันเพจบรรจงลงสวนครับ
อา
อ๋อเพจบ่รรจงลงสวนนะคะ
ถ้าติดตามผมจะได้คลิปใหม่ๆต่อไป
นี
อ่าแล้วก็ได้ความรู้
่
ใช่ฮะ
เรื่อยๆนะคะ
ถ้าใจร้อนก็โทรหาผมเลยว่า
อ่ะ เอฟ ซีเริ่มมาเยอะแล้ว
ยุ่งจริงๆ
ไปดูหน้าสวนเลยทำยังไงแก้ไขยังไง
ค่ะ
เอาเอาเอาโอเค เอฟ ซี มาตามกันแล้วตอนนี้
โอเคงั้นวันนี้เรา
นะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับผมขอบคุณคุณแม่มากครับวันนี้ครับสวัสดีครับ
เนาะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ไป เอฟ ซี มาตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ